มูกี้ Story Official สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ พร้อมกับนิยายเสียง นิยายรักโรแมนติกเรื่อง ปิ๊งรักสาววัยทีน ผลงานของผู้แต่งตามตะวัน
ในตอนที่ 14 part ที่ 2 คนไข้ขี้เกรงใจ
ต่อเนื่องแบบไม่ให้รอนานตามคำสัญญานะคะ
วันอาทิตย์ตอนเที่ยง เมื่อคุณนทีขับรถเข้ามาจอดหน้าบ้านของหนูริน ชายหนุ่มเปิดประตูก้าวลงมาจากรถด้วยรอยยิ้มสดใส ใบหน้าเกลี้ยงเกลาและได้กลิ่นสบู่อ่อนๆ เพราะเขาเพิ่งล้างหน้ามา หลังจากได้วางมือจากงานที่บ้าน ตอนนี้เขาอยู่ในชุดกึ่งลำลอง เสื้อเชิ้ตทำงานสีเทาอ่อน แขนยาวพับแขนถึงข้อศอก และกางเกงขาสามส่วนสีส้มมน กับรองเท้าคัชชูเปิดส้นแบบลำลองสีน้ำตาลเข้ม หลานสาวยิ้มหน้าบานเดินออกมารับคุณอา ก่อนจะทักว่ามาตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะขุน ทานอะไรมาหรือยังคะ คุณอายิ้มก่อนจะตอบว่า
ป้าน้อมหาอะไรง่ายๆให้รองท้องมาแล้วจ้ะ
พอตอบแล้วเขาก็มองเลยไปด้านหลัง เหมือนกำลังมองหาใครอีกคน หลานสาวจึงยิ้มอย่างรู้ทัน ก่อนจะบอกคุณอาว่าขวัญกำลังเตรียมของจุกจิกติดไปด้วยค่ะ เห็นว่าจะเตรียมมะนาวกับน้ำผึ้งไปด้วยเผื่ออาขุนอยากดื่มกาแฟดำน้ำผึ้งมะนาว คุณนทีได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มกริ่มอย่างปลื้มใจ นึกไม่ถึงว่าพลอยขวัญจะใส่ใจในสิ่งที่เขาชอบ ก่อนที่หนูรินจะพร่ำต่อ ขวัญก็รอบคอบค่ะอา เวลาจะไปไหนแต่ละทีก็จะต้องเตรียมนั่นนี่เผื่อจะเป็นต้องใช้ หนูรินก็เลยสบาย ไปแต่ตัวไม่ต้องเตรียมอะไรเลย ฮ่าฮ่าคุณอายิ้มตามแต่ก็ปรามหลานสาวว่า หนูรินโชคดีที่มีเพื่อนดีอย่างขวัญ แต่ก็ควรจะหัดพึ่งตัวเองไว้ด้วย เพราะอนาคตต่างคนก็มีเส้นทางที่ต่างกัน ไม่มีใครจะมาคอยเป็นที่พึ่งให้เราได้ตลอดเวลา เข้าใจที่อาพูดใช่ไหม เมื่อหนูรินคิดตามแล้วจึงพยักหน้า หนูรินทราบค่ะ แต่ขวัญเขาก็ไม่ได้ช่วยเปล่านะ จะคอยบอกคอยสอนไปด้วยเหมือนอาขุนนี่แหละ ในโลกนี้นอกจากคุณพ่อและคุณแม่กับคุณปู่ที่อยู่บนสวรรค์ คุณตาคุณยายที่อยู่กรุงเทพ คุณย่าแล้วก็มีอาขุนกับขวัญนี่แหละ ที่หวังดีกับหนูรินอย่างจริงใจ หนูรินหยุดนิดนึงก่อนจะพูดต่อในสิ่งที่คาดหวัง ยิ่งถ้าขุนกับขวัญได้ลงเอยกัน หนูรินก็จะยิ่งมีความสุข และเธอก็สรุปว่าอย่างนั้น ก่อนจะหรี่ตามองคุณอาอย่างจับสังเกต ว่าแต่อาขุนชัวร์แน่นะ กับเพื่อนหนูรินคนนี้ คุณอายิ้มยิ้มพร้อมกับพยักหน้า แล้ว confirm ด้วยคำพูดว่า ชัวร์ หลานสาวได้ยินอย่างนั้นก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก สุดยอดไปเลยอาขุน มั่นใจและชัดเจนอย่างนี้ หนูรินเชียร์ขาดใจเลย และรับประกันว่าเพื่อนหนูรินคนนี้ทั้งดี สวยเก่งครบรส รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน หนูรินการันตีเพื่อนสาวให้คุณอาอย่างแข็งขัน คุณอายกมือโยกหัวหลานสาวเบาๆอย่างเอ็นดู ก่อนจะบอกว่า thank you นะคุณหลาน แล้วรุ่นพี่ของหนูรินล่ะ จะว่าไง เมื่อคุณอาถามอย่างนั้น หนูรินก็เข้าใจได้ว่า อาขุนคงจะพอดูออกว่าพี่มาร์คก็อาจจะชอบพลอยขวัญเหมือนกัน
หนูรินถอนหายใจเบาๆและอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า หนูรินก็ไม่แน่ใจว่าพี่มาร์คเขาซีเรียสแค่ไหน แต่ถ้าจะแข่งแฟร์ๆแบบลูกผู้ชายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทั้งหลายทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับขวัญว่าจะตัดสินใจยังไง คุณอาพยักหน้าอย่างเห็นด้วย แล้วหนูรินจึงถามคุณอาว่า ว่าแต่ที่ฟาร์มเป็นไงบ้างคะวันนี้ ออเดอร์เยอะไหม คุณอายิ้มก่อนจะตอบว่า ค่อนข้างยุ่ง จริงๆ ช่วงบ่ายก็ยังมีออเดอร์ผักที่ต้องเคลียร์อีก อ้าว ไงอาขุนบอกว่าช่วงบ่ายว่างมาก หนูรินถามงงๆ คุณอาจึงชี้แจงว่า อาเขาวางมือได้ ให้ลุงชมกับพวกคนงานจัดการกันไป รู้สึกว่าที่ผ่านมาจะทำงานเยอะไปหน่อย ต่อไปนี้อาจจะหยุดพักทุกวันอาทิตย์ ใช้ชีวิตอย่าง slow life ซะบ้าง คุณนาทีตอบหลานสาว ซึ่งจริงๆแล้วที่ฟาร์มผักอินทรีย์ของเขาได้เปิดรับออเดอร์ในเพจด้วย นอกเหนือจากลูกค้าประจำที่มีอยู่แล้ว ในแต่ละวันออเดอร์จึงไม่แน่นอน มีเข้ามาเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเวลาปิดรับออเดอร์ตอนบ่าย 2 โมง และบางทีคนงานยังต้องเก็บผักและนั่งแพ็คผักไปจนถึงช่วงเย็น ก่อนจะส่งให้ลูกค้าจนครบ หรือมีนัดรับที่ฟาร์มบ้าง จึงจะเป็นอันแล้วเสร็จงานในวันนั้น แต่สำหรับบ่ายวันนี้
Okay.
เขาตั้งใจวางมือจากงานเพื่อจะไปปิกนิกโดยเฉพาะนั่นเอง และขณะที่สองอาหลานกำลังจะเดินเข้าบ้าน ก็ได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งเข้ามาจอด เมื่อเหลียวหลังไปมอง และพอคนขับลดกระจกลง จึงเห็นว่าเป็นนฤบดินทร์นั่นเอง เขาใส่แว่นกันแดดสีชา แถมยังปิดแมส ขณะที่ยังนั่งประจำที่คนขับ และไม่ลงมาจากรถ คุณนาทีแอบขมวดคิ้วเล็กน้อยอย่างแปลกใจ ขณะที่หนูรินรีบเดินเข้าไปหานฤบดินทร์ อ้าว พี่มาร์ค ทำไมมาถึงนี่ล่ะคะ หนูรินเองก็นึกแปลกใจ ก็เมื่อวานเธอบอกเขาไปแล้วว่าไม่ต้องมารับ นฤบดินทร์จึงตอบว่า หนูริน วันนี้พี่ไม่โอเคเลย ไข้สูงตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้ปวดหัวปวดกระบอกตาตุบๆ และปวดเนื้อตัวไม่ค่อยมีแรง ตอนแรกกินยาลดไข้แล้วนึกว่าจะดีขึ้น เลยไม่ได้โทรมาแคนเซิล นฤบดินทร์ตอบเสียงแผ่วๆ เหมือนเขาเหนื่อยๆ หนูรินจะรีบเอาหลังมือไปวางที่หน้าผาก โห พี่มาร์ค ยังมีไข้นี่นา แล้วทำไมไม่โทรมาบอกคะ ไม่ไหวก็ยังจะฝืน หนูรินบ่นกระปอดกระแปบเบาๆให้เขา ก่อนที่พลอยขวัญกับขุนนทีจะเดินมาสมทบ มีอะไรล่ะหนูริน พลอยขวัญถามเพื่อนสาว
ก็พี่มาร์คนะสิไข้สูงตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยคงจะได้ cancel ปิกนิกแล้วละขวัญ หนูรินหันมาบอกเพื่อนสาวพลอยขวัญจึงหันไปมองนฤบดินทร์ก่อนจะถามเขาว่าพี่มาร์คมีอาการยังไงบ้างคะ พลอยขวัญถามด้วยสีหน้ากังวลจนคนตัวสูงข้างๆแอบสังเกตเห็น นฤบดินทร์ตอบว่าพี่มีไข้ตั้งแต่เมื่อคืนปวดหัวปวดตามตัวกินยาแล้วไข้ก็ลดลงหน่อย เมื่อเช้าป้าอุ่นวัดให้ก็ไข้ขึ้นอีก 38.3 เซลเซียสนฤบดินทร์ตอบก่อนจะพูดต่อว่า ทีแรกพี่นึกว่าจะไหวเกรงใจด้วยอุตส่าห์นัดทุกคนไว้แล้วแต่พอประเมินตัวเองแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะไหว เขาบอกอย่างรู้สึกผิด นุรินทร์ส่ายหัวอย่างอ่อนใจให้เขาขณะที่พลอยขวัญยิ้มให้อย่างอ่อนโยนก่อนจะถามอีกว่า หายใจปกติไม่มีหอบเหนื่อยใช่ไหมคะนฤบดินทร์ตอบว่า ครับไม่มีหอบเหนื่อย จริงๆโทรมาบอกก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องมาเองเลยแล้วก็อย่าเกรงใจเพราะเรื่องสุขภาพสำคัญกว่าถ้ายังไข้สูงและอาการประมาณนี้อาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลก็ได้
ซึ่งมักจะเกิดในหน้าฝนหรือช่วงต่อฤดู
ปกติก็รักษาตามอาการที่บ้านได้มีไข้ก็เช็ดตัวกินยาลดไข้ดื่มน้ำบ่อยๆและถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นภายใน 3-5 วัน แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปฝึกงานแล้วขวัญว่าไปหาหมอตรวจให้แน่ใจซะหน่อยดีกว่าค่ะและพลอยขวัญก็หันไปหาเพื่อนสาว นุรินน่าจะช่วยพาคนไข้ไปหาหมอที่คลินิกนะอนุญาตไหมคะประโยคหลังพลอยขวัญหันมาถามคุณอาของนุรินที่ยืนอยู่ข้างๆ
เขาพยักหน้าก่อนจะตอบว่า แล้วแต่ขวัญละกันครับ
นุรินจึงยิ้มออกเมื่อคุณอาว่าอย่างนั้น พี่ไปเองก็ได้ครับ ยังขับรถไหวคนไข้ขี้เกรงใจรีบบอกพลอยขวัญยิ้มอย่างเอ็นดูเขาก่อนจะสรุปว่า ให้นักศึกษาพยาบาลรีลดาพาไปเถอะค่ะพวกเราทางนี้จะได้ไม่ต้องห่วง แต่เสร็จธุระแล้วก็รบกวนพาเพื่อนของขวัญมาส่งคืนด้วย อ้อเลี้ยงข้าวด้วยก็ดีนะคะพวกเรายังไม่มีใครได้ทานอะไรพลอยขวัญบอกยิ้มยิ้มนฤบดินทร์เลยตอบว่า ได้ได้ครับไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่จะดูแลหนูรินเองหนูรินได้ยินอย่างนั้นก็อมยิ้มอย่างอดไม่ได้นึกขำคนไข้ที่อาสาจะดูแลเธอพลอยขวัญก็อมยิ้มทั้งขำทั้งเอ็นดูนฤบดินทร์ก่อนจะบอกหนูรินว่า หนูรินฝากด้วยนะมีอะไรก็โทรมาล่ะนฤบดินทร์จึงเอ่ยอีกว่า ขอโทษทุกคนนะครับไว้โอกาสหน้าค่อยนัดกันใหม่ เขาบอกอย่างเกรงใจขณะมองเลยไปยังคุณนาทีที่ยังยืนอยู่ข้างๆพลอยขวัญและชายหนุ่มก็พยักหน้ายิ้มให้เขา อย่ากังวลเลยครับหายไวๆนะแล้วหนูรินก็เปิดประตูเข้าไปนั่งคู่กับคนขับก่อนจะหยิบแมสมาสวมและพูดว่า
ไม่ต้องห่วงนะขวัญเดี๋ยวหนูรินจัดการเอง
หนูรินยิ้มให้เพื่อนสาวก่อนจะหันไปบอกคนไข้ว่า ไปได้แล้วค่ะคนไข้นฤบดินทร์ขับดีๆนะคะไหวไหมเนี่ยไหวครับคุณพยาบาลนฤบดินทร์ตอบขำๆก่อนจะออกรถไป พลอยขวัญจึงเผลอถอนใจอย่างโล่งอกก่อนที่คนข้างๆจะถามว่า เป็นห่วงนฤบดินทร์เหรอคะ สาวน้อยยิ้มก่อนจะตอบว่า ปกติขวัญก็เป็นห่วงคนไข้ทุกคนค่ะ ชายหนุ่มพยักหน้าแล้วพูดแบบยิ้มๆว่าคุณพยาบาลใจดีจัง บริการดุจญาติมิตรจนอยากจะฝากชีวิตไว้ด้วยพลอยขวัญสะอึกคารมของเขาก่อนจะรีบเปลี่ยนเรื่องคนป่วยก็ไปหาหมอแล้วคนไม่ป่วยเอาไงดีคะ แยกย้ายพลอยขวัญเปรยก่อนตบท้ายด้วยคำถามคุณนาทีจึงเสนอว่า งั้นเราก็เปลี่ยนแผน หรือขวัญยังอยากไปปิกนิกอยู่พลอยขวัญจึงตอบว่า จริงๆหนูรินเป็นคนอยากไป เราไปพร้อมหนูรินคราวหน้าดีไหมคะคุณนาทียิ้มก่อนจะบอกว่าตามใจขวัญค่ะ งั้นสนใจจะไปรับจ็อบแพ็คผักที่บ้านพี่ไหมคะ ช่วงบ่ายยังเหลือออเดอร์อีกเพียบเลย ให้ขวัญคิดค่าแรงได้เต็มที่เขาเสนอไอเดียจริงๆงานที่ฟาร์มก็ให้คนงานช่วยเคลียร์ได้แต่อยากหาข้ออ้างชวนคนหน้าหวานออกไปข้างนอกมากกว่าและเขายังเดาว่าเธอน่าจะสนใจฟาร์มผักปลอดสารของเขาอยู่ไม่น้อยจึงลองชวนดูเล่นๆแต่พลอยขวัญกลับยิ้มอย่างตื่นเต้นก่อนจะบอกเขาว่า งั้นขวัญไปช่วยนะคะไม่คิดค่าแรงหรอกคุณนาทียิ้มอีกแล้วก่อนจะบอกว่า น่ารักจัง ขอบคุณครับไม่พูดเปล่าเขายังยิ้มพราวและจ้องสบตาเธออยู่ตั้งหลายอึดใจ จนพลอยขวัญชักจะเขินจนเริ่มหน้าแดงเธอจึงรีบบอกว่าอาจารย์ พี่ขุนหิวไหมคะขวัญทำแซนด์วิชไข่เบคอนกับทูน่าใส่กล่องเตรียมจะไปปิกนิกหนูรินก็ไม่อยู่คุณลุงก็ออกไปธุระในเมืองขวัญทานคนเดียวคงไม่หมดหิวก็ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยทานเขาตอบยิ้มยิ้มพลอยขวัญก็เลยยิ้มตามอย่างนึกขำคำพูดของเขาก่อนจะเดินนำหน้าเข้าไปในบ้าน หลังอาหารมื้อเที่ยงแบบง่ายๆบนแคร่ใต้ต้นตะขบซึ่งเป็นเมนูแซนด์วิชกับกาแฟสดฝีมือพลอยขวัญที่สองหนุ่มสาวได้มีโอกาสนั่งคุยกันตามลำพังเป็นครั้งแรกการสนทนาเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศและเรื่องทั่วๆไปรวมถึงความชอบและงานอดิเรกของกันและกันต่างฝ่ายต่างผลัดกันพูดผลัดกันฟังแล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและมุมมองที่แตกต่างอย่างเพลิดเพลินเจริญใจ จนเวลาผ่านไปแบบไม่รู้ตัวและพอพลอยขวัญยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาก็พูดว่าเกือบบ่าย 2 โมงแล้วเราไปทำงานกันสักทีดีไหมคะคุณนาทียิ้มค้างเขาชวนเล่นๆเรื่องจะให้เธอไปช่วยแพ็คผักแต่พลอยขวัญกลับถือเป็นจริงเป็นจังเขาจึงต้องเลยตามเลยเธอว่าไงก็คงต้องว่าตามกัน หลังจากช่วยกันเก็บล้างภาชนะเรียบร้อยและเตรียมออกเดินทางพลอยขวัญก็เดินไปหยิบหมวกกันน็อกมาถือไว้ก่อนที่ขุนนาทีจะเอ่ยถามอย่างงงๆว่า นั่งรถยนต์ต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยเหรอคะพลอยขวัญหลุดหัวเราะคิกอย่างอดขำเขาไม่ได้ก่อนจะบอกว่า เปล่าค่ะนั่งรถยนต์ต้องคาดเข็มขัดแต่ขวัญจะขับมอเตอร์ไซค์พี่ขุนก็ขับรถยนต์ไปเธอพูดขณะสะพายกระเป๋าผ้าบนไหล่หลังจากใส่หมวกกันน็อกเตรียมพร้อมและเดินไปหยุดอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์สีครีมของหนูริน ขุนนาทีทำหน้าเหรอหราอ้าวไม่นั่งรถไปด้วยกันเหรอคะแดดร้อนออกจะขับมอเตอร์ไซค์ทำไม เขาถามอย่างร้อนใจแต่พลอยขวัญกลับตอบว่า ขวัญขับมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าค่ะคุณลุงกับหนูรินอนุญาตแล้วให้ใช้ได้ตามสะดวก อีกอย่างพี่ขุนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขับมาส่งไงคะพลอยขวัญชี้แจงก่อนจะขึ้นไปนั่งบนเบาะมอเตอร์ไซค์เตรียมสตาร์ทเครื่อง
ขวัญขวัญเดี๋ยวค่ะเล่นมุกหรือเปล่าเนี่ยพี่ไม่ได้ห่วงมอเตอร์ไซค์แต่เป็นห่วงขวัญมากกว่าถ้าโชคไม่ดีเกิดอุบัติเหตุแล้วบาดเจ็บหรือต้อง admit ถึงขั้นต้องหยุดเรียนจะลำบากนะคะชายหนุ่มพยายามหาเหตุผลให้มีน้ำหนักเพื่อให้เธอเปลี่ยนใจและเขายังบอกอีกว่า
ไม่ได้เสียเวลาอะไรเลยพี่ขับไปกลับไม่ถึง10 นาที อีกอย่างขับมอเตอร์ไซค์อันตรายนะคะถ้าไม่ชำนาญพอเขาอธิบายเสียงอ่อนแต่สาวน้อยยังยืนยันว่า ขวัญขับคล่องแล้วค่ะทุกทีก็ขับให้หนูรินซ้อนท้ายไปซื้อของแถวๆนี้บ่อยๆแล้วขวัญก็มีใบขับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วด้วยเธออธิบายยิ้มยิ้มไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำสีหน้ากังวลขนาดนั้น
ขวัญขับรถไม่เร็วค่ะ โอเคนะคะอีก5 นาทีเจอกันที่บ้านพี่ขุน ดูเหมือนเธอจะเอาจริงชายหนุ่มจึงรีบก้าวยาวๆเข้ามาหาจนมาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอขวัญอย่าดื้อสิคะถ้าอยากขับมอเตอร์ไซค์เล่นเดี๋ยววันหลังแดดร่มลมตกพี่จะพาไป ตอนนี้ขึ้นไปนั่งรถด้วยกันก่อนโอเคนะไม่พูดเปล่าขุนนาทียังก้มลงมาปลดล็อกหมวกกันน็อกให้เธอด้วยพลอยขวัญเงยหน้าขึ้นไปมองเขาอย่างงงๆทั้งคู่จึงได้มองตากันในระยะประชิดโดยไม่ได้ตั้งใจ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกเหมือนโลกกำลังหยุดหมุนแต่จริงๆแล้วโลกยังหมุนอยู่เวลาแค่ไม่กี่อึดใจที่สายตาสองคู่ได้ประสานกันต่างฝ่ายจึงรู้สึกเหมือนนานจนเหลือเชื่อสาวน้อยรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิตตัวชาและสติสตังหลุดลอยยอมให้เขาถอดหมวกกันน็อกให้อย่างไม่ทักท้วงก่อนที่ชายหนุ่มจะวางหมวกกันน็อกและจูงมือเธอเดินไปขึ้นรถ จนเขาเปิดประตูให้แล้วเธอก้าวขึ้นไปนั่งข้างๆคนขับพลอยขวัญจึงได้ดึงสติกลับเข้าร่างก่อนหันไปมองคนข้างๆที่กำลังยิ้มกริ่มและฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีแล้วสตาร์ทรถขับออกไป
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับปิ๊งรักสาววัยทีนตอนที่ 14 ใน part ที่ 2 คนไข้ขี้เกรงใจ และหวังว่าบทเข้าพระเข้านางของสาวน้อยพลอยขวัญ และอาจารย์หนุ่มขุนนที จะทำให้คุณผู้ฟังฟินกันได้บ้างนะคะ ชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์กันไว้ได้เลย หรือถ้าโดนใจ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย และจนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า กับนิยายรักโรแมนติก ปิ๊งรักสาววัยทีน ผลงานของผู้แต่งตามตะวันสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ